ประชุมออนไลน์ทีไรจะต้องเปิดกล้องทุกที หน้าก็โทรมแสงก็ไม่พร้อม จะทำยังไงได้ล่ะคะ มาดู Tips and Tricks กับฟีเจอร์ใหม่ที่ Google Meet อัปเดตมาให้สามารถปรับแต่งแสงและสีภาพให้ชัดเจน และก็มีความ smooth ได้มากยิ่งขึ้น ไปอัปเดตกันเลยค่ะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะก็มีการใช้งานที่ง่ายมาก ๆ ค่ะ เพียงแค่ทุกคนกดไปที่จุด 3 จุด และเลือกเป็น Apply Visual Effects นะคะ จากนั้นเลือกเป็น Appearance ค่ะ จะมีตัวเลือกที่เป็น Studio Lighting ให้เรากดเปิดการใช้งาน จากนั้นนะคะ ด้านล่างเราสามารถจะเลือกได้ว่าจะให้เขานะคะ ปรับแสงให้แบบ auto หรือสามารถที่จะ Custom เองได้ ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นแบบ Custom เองได้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะให้ด้านซ้ายหรือด้านขวาของเราเป็นสีส้มหรือสีฟ้า จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงหน้าจอด้านขวาเล็กๆนี้นะคะ จะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะคะ ว่าอยากให้หน้าของเราฝั่งไหนเนี่ยเป็นสีอะไร ซึ่งเรานะคะก็ยังสามารถที่จะเลือกประเภทสีของแสงได้อีกด้วยจากกลมๆด้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถกดเลือกได้เลยว่าอยากให้เป็นสีส้ม สีส้มอ่อน หรือว่าสีขาว สีฟ้านะคะ สามารถเลือกได้เลย จากนั้นนะคะลงมาดูด้านล่างเป็นในส่วนของ Studio Look ค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะกดเปิดการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการปรับให้คุณภาพของวิดีโอเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัว Portrait Touch-up ค่ะ ถ้าหากว่าเรากดเปิดการใช้งานตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะปรับความ smooth ให้มีความหน้าเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านล่างสุดนะคะ ตรงคำว่าสไตล์เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ว่าเราเนี่ยอยากให้ตัววิดีโอของเรานะคะ เป็นแสงสีแบบไหนนะคะ เริ่มจากอันแรกก็จะเป็นสีขาวดำค่ะ อันที่2นะคะจะเป็นสีที่มีความสว่างมากยิ่งขึ้น และอันที่3นะคะจะเป็นในรูปแบบของแสงแดดที่ส่องเข้ามาค่ะ และอันสุดท้ายคือแสงของตัวกลางคืนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะมีกล้องที่มีความคมชัด และก็มีความ smooth ในเวลาเดียวกัน และสามารถปรับแต่งได้เลยนะคะ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดู และถ้าหากว่าชอบ Tips and Trick ดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ที่ช่อง Tangerine กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยปอยและ Tips and Trick ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ